ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เราก็จะมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันอังคาร ช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่ง ในเนื้อหา รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็พูดถึงเรื่องของพหุนามนะครับ แล้วก็ในส่วนย่อยก็จะเป็นในเรื่องของเอกนามนะครับ ก็วันนี้ครูจะพานักเรียน ไปดูเฉลยนะครับใบงานนะครับที่ได้ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำ ไปชมกันเลยครับ ใน ใบงานนี้นะครับก็จะมีอยู่สิบข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวครูจะพา ดูเฉลยทีละข้อเลยนะครับ ตัวอย่างก็ได้ให้ไว้แล้วนะครับหนึ่งข้อ ก็คือ สี่เอ็กซ์ เป็นเอกนามนะครับ สัมประสิทธิ์ก็คือ ค่าคงที่นะครับก็คือเลขสี่ตัวแปรก็คือตัว x นะครับ ส่วนดีกรี นักเรียนก็สังเกตจากเลขชี้กำลังของตัวแปรนะครับซึ่งนั่นก็คือ x นะครับ มีเลขชี้กำลังคือหนึ่งนะครับ หมายความว่า ดีกรีนะครับก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ มาดูที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่ง สาม เอ็กซ์ นะครับ อ่า สาม เอ็กซ์ ง่ายๆเลยนะครับสัมประสิทธิ์คือสามนั่นเองนะครับ เล็กไปหน่อยนะครับ ปรับขนาดแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูตัวแปรนะครับ ครับตัวแปรนะครับก็คือตัว x นะครับ ดีกรีนะครับ หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ สัมประสิทธิ์ คือเลขเจ็ดนั่นเอง ส่วนตัวแปรนะครับ ตัวแปรมีสามตัวนะครับ ข้อนี้คือ A B และ C ดีกรีนักเรียนก็ นำเลขชี้กำลังของสามตัวแปรนี้มารวมกันนะครับ A ก็คือกำลังหนึ่ง B ก็คือกำลังหนึ่ง C ก็คือกำลังสาม รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าก็จะได้ ห้านั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อนี้สัมประสิทธิ์คือ เจ็ด ส่วนตัวแปร ในส่วนของข้อนี้นะครับตัวแปรไม่มีนะครับ ดีกรี ดีกรีข้อนี้นะครับ นักเรียนจะ สังเกตนะครับในข้อนี้ เราสามารถ เปลี่ยนรูปนะครับ เปลี่ยนรูปจากลบเจ็ด คูณกับ หนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับลบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราจะหา ดีกรีได้ก็ต่อเมื่อข้อนี้มีตัวแปรซึ่งข้อนี้เราสามารถแทนตัวไหนเป็นตัวแปรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็จะไม่ใส่นะครับ เป็นตัวแปรตัวใดก็ได้ ส่วนเลขชี้กำลังนะครับ ตัวแปรในข้อนี้เลขชี้กำลังจะต้อง มีค่าเป็น ศูนย์เท่านั้นนะครับเพราะอะไรครับนักเรียนเพราะว่า ตัวแปรใดก็แล้วแต่ที่ยกกำลังศูนย์ จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ตัวแปร ใดก็แล้วแต่ที่ยกกำลังศูนย์ จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะครับเราก็จะได้หนึ่งคูณกับตัวใดก็แล้วแต่จะมีค่าเท่ากับตัวนั้นนะครับซึ่งมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ตัวแปรมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อนี้ครับ ข้อนี้สังเกต จะเป็น วงเล็บนะครับแล้วก็ทั้งหมดในวงเล็บนี้ จะต้องยกกำลังสามก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ สัมประสิทธิ์ คือเลขห้ายกกำลังสามนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเพราะว่าค่าคูณกันสามตัวนะครับ ไปตัวแปรตัวแปรมีสามตัวนะครับ A B C ส่วนเลข ชี้กำลังหรือดีกรีนะครับคือผลรวมนะครับ ของ เลขชี้กำลังทั้งสามตัวนี้นะครับซึ่งนักเรียนจะต้อง นำสามนะครับ คูณเข้าไป ทุกตัวของเลขชี้กำลังของสามตัวนี้นะครับ A B C นะครับซึ่งสามไปคูณเลขชี้กำลัง ของ A ก็คือหนึ่งก็จะเป็นสามนะครับ นำสามไปคูณเลขชี้กำลังของ B ก็คือสอง สาม สองก็เป็นหกนะครับ ส่วนสามไปคูณเลขชี้กำลังของ C คือหนึ่ง ก็คือสามคูณหนึ่ง ได้สามนะครับ เพราะฉะนั้น รวมนะครับรวม A ก็จะได้ดีกรีคือสามนะครับ B ก็จะได้เป็นหกนะครับ สามกับหกก็เป็นเก้านะครับ เก้ามารวมกับของ C อีกนะครับ ของ C คือสามนะครับ ก็จะเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อนี้ นักเรียนสามารถนำตัวเลขนะครับมาตอบก็คือ ติดลบ เศษ สามส่วนห้านั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาแทรกสมการก่อนนะครับ เพื่อที่จะเขียนเศษส่วนนะครับ อันนี้จะต้องใส่เครื่องหมายลบก่อน ใส่เครื่องหมายลบก่อนนะครับ ทำไมนะครับ ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็ใส่เป็น เศษส่วนนะครับก็คือเศษสาม ส่วนห้า อันนี้ใส่นะครับก็ปรับนะครับ ปรับขนาดลดลงมา ส่วนตัวแปรนะครับมีสองตัวคือ m กับ n นะครับ เลขชี้กำลังหรือดีกรีนะครับก็คือผลรวมของ ดีกรีของ m กับ n รวมกันนะครับ m ดีกรีเจ็ด n ดีกรีหนึ่งนะครับรวมเป็น แปดเองนะครับ ส่วนข้อหกครับ ข้อหกสัมประสิทธิ์คือลบสี่ ตัวแปร p และ q นะครับ ดีกรี ของ q คือสาม ของ p คือหนึ่งรวมเป็น สี่นะครับ ต่อไป ข้อที่เจ็ดนะครับข้อนี้เป็นเศษส่วนนะครับ ซึ่งสัมประสิทธิ์ข้อนี้ ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งคูณกับตัวใดก็จะได้ตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวแปรมีสามตัวนะครับคือ A B C นะครับ รวมของดีกรีนะครับ นำสามกับสี่รวมกันนะครับก็เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ด ข้อนี้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็นำ c นะครับขึ้นข้างบนนะเราย้ายขึ้นข้างบนตามสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ก็จะกลายเป็นหกนะครับ ไม่ติดลบนะครับ ก็นำหกไปรวมกับ เจ็ดนะครับหกกับเจ็ดก็เป็นสิบสามนั่นเองนะครับ ไปข้อแปดนะครับ แปด x คือห้า ห้าแปรคือ x และ y นะครับ ดีกรีรวมกันก็คือห้า ต่อไป ข้อเก้านะครับ ข้อนี้เราใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ กำลังเป็นเศษส่วน ทีนี้ไม่อยากให้มีลบนะครับย้าย ห้ายกกำลังลบสองนะครับขึ้น มาอยู่ข้างบนนะครับเพื่อคูณกับ a นะครับ เราก็จะได้ข้อนี้เป็นห้ายกกำลังสองโดยไม่ติดลบก็คือยี่สิบห้านั่นเองนะครับห้าคูณห้า แปร คือ a และ b นะครับ ในส่วนของข้อนี้นะครับ ข้อนี้อาจจะพิมพ์ผิดนะครับ ขอ ขอเปลี่ยนเป็น b ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็ขอเปลี่ยน ขอย้าย b นะครับ b มาอยู่ข้างล่าง b มาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะรวมเป็น สี่นั่นเองครับสามกับหนึ่งก็เป็นสี่ ข้อสุดท้ายนะครับข้อสิบ ข้อนี้ก็ใส่ เป็น เศษส่วนนะครับ คือลบ เศษหนึ่งส่วนเจ็ด เศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ ตัวแปรมีสามตัวนะครับ x y และก็ z นะครับ ดีกรีนำผลรวมของเลขชี้กำลังมารวมกันนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ สามกับสี่รวมเป็น เจ็ดนะครับ รวมกับห้าก็เป็น สิบสองนะครับ นี่คือเฉลยนะครับใบงาน สองจุดหนึ่ง เรื่องเอกนามนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนทำได้กันทุกข้อนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ครับสำหรับ เฉลยก็ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ ในส่วน ในข้อไหนที่ทำไม่ได้นะครับ หรือสงสัยนะครับ ก็ลอง ทบทวนนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ ครับก็ กลับมาเข้าสู่เนื้อหานะครับ ในเรื่องของการบวกและการลบเอกนามนะครับ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ก็เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับสำหรับ การหาผลบวกนะครับ ครับมาดูผลบวกของเอกนามก่อนนะครับ ซึ่งผลบวกของเอกนามนะครับ การที่จะบวก กันได้นะครับ นักเรียนก็นำ ตัวเลขนะครับหรือสัมประสิทธิ์นะครับ นำมารวมกันก่อนนะครับแล้วก็คูณด้วยส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปรนะครับหรือการคูณของตัวแปรนั่นเองนะครับ ซึ่งเอกนามที่ไม่คล้ายกันจะไม่สามารถบวกกันได้นะครับ มาดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างผลบวกของเอกนามนะครับ ข้อนี้สังเกตนะครับ ตัวแรกนะครับ คือ y บวกด้วย ลบ เจ็ด วาย นะครับ ซึ่ง ในที่นี้คือเอกนามที่คล้ายกันนะครับเพราะว่า มีตัวแปร เป็นตัว y นะครับแล้วก็เลขชี้กำลังเท่ากันนะครับ เราสามารถถอดตัวร่วมนะครับก็คือตัว y ซึ่งก็จะได้ ตัวแรกนะครับก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งมาจากไหนหนึ่งก็คือเราสามารถแยกออกจาก y ก็คือหนึ่งคูณ y ซึ่งก็ได้ y เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้หนึ่งบวกลบกับเจ็ดนะครับ ซึ่งหนึ่งบวกลบเจ็ดก็เหมือนกับว่านำ เจ็ดลบออกหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งข้อนี้จะต้องติดลบนะครับเพราะว่า เรานำหนึ่งลบเจ็ดนะครับ เราติดลบเยอะนะครับติดลบเยอะ เหมือนเราเป็นหนี้นะครับเหมือนเราเป็นหนี้เป็นหนี้อยู่เจ็ดบาทใช้หนี้ไปหนึ่งบาทนะครับก็เหลือหกบาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ลบหก วาย นะครับ
Okay. Yeah.
ต่อไปตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง อ่า เป็นจำนวน สี่ เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสอง บวกกับ เก้า เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสอง อ่าข้อนี้ก็ อาจจะเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับตัวแปรหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่ตัวเลขนะครับ นักเรียนก็นำตัวเลขมารวมกันเลยนะครับก็คือเก้ากับสี่นะครับ ก็จะได้สิบสามนะครับตัวแปรคงเดิมนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ต่อไป ผลบวกของเอกนามนะครับ ผลบวกของเอกนามคราวนี้มี สามจำนวนนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ สามจำนวนนะครับ สามจำนวน เราสามารถแยกตัวแยก ถอดตัวร่วมนะครับ สามารถถอดตัวร่วมคือ y ยกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้ที่เหลือก็คือลบสองนะครับก็คือสัมประสิทธิ์ตัวหน้านะครับ แล้วก็เก้าแล้วก็สิบเอ็ดนะครับ เชื่อมแบบนี้นะครับใส่วงเล็บด้วยนะครับทุกครั้งนะครับ นำสิบเอ็ดรวมกับเก้านะครับ ก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบลบออกสองก็จะได้สิบแปดนั่นเองนะครับ ข้อนี้ ก็จะได้สิบแปดยกกำลังสองนะครับ ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องการ บวกเอกนามนะครับ ครับช่วงนี้ก็พักเบรกสักครู่นะครับ พบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชม ในเรื่องของ การลบเอกนาม
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้านโคโนฮะครับ มาตามหาเซียนลามกครับ ว่าจะมาขอเรียนวิชาเซียนจักหน่อย แต่ว่าเลาบ่ยอมสอนให้ครับ เลาสอนวิชาหนึ่งมาครับ ก็คือ กระสุนวงจักร แต่ก่อนอื่นนั้น เราต้องรู้จักการวาดวงกลมก่อนนะครับ เลาว่าจั่งซั้นหวา นี่นะครับ อาจารย์ของผม เซียนลามกนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็ใช้ ก็ใช้ของที่อยู่นำตัวเจ้าของนี่ล่ะ นี่ครับ มีด มีดสั้น มีดสั้นนี่ ลักษณะจะเป็น อ่า มีจุดนะครับ แล้วก็มีวงกลมนะครับ ซึ่งวงกลมนี่ต้องมีจุดศูนย์กลางกับเส้นรอบวงเนาะครับ เราก็เอาดินสอกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ดินสออีกอันหนึ่งวาดนะครับ คมไว้ดีๆนะครับ อย่าตีงนะครับ หมุนไปหมุนมาจั่งซี้ก็เป็นวงกลมนะครับ หรือคันบ่มีมีดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็แบบนี้ครับ เอาเชือกผูกรองเท้านี่แหละครับ เอามาหมุนหมุนหมุนนะครับ แล้วก็ใช้ดินสอนะครับ แล้วก็เอามือข้างหนึ่งนะครับ คมไว้ดีๆครับ อย่าตีงนะครับ แล้วก็ใช้วิธีลากดินสอนะครับ วาดนะครับ วาดเลยครับ วาดเป็นวงกลมเลยครับ ก็จะกลายเป็นรูปวงกลมนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มือหนึ่งคมไว้ครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ได้แล้วครับ รูปวงกลม หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถสร้างรูปวงรีก็ได้นะครับ ก็เอามือหนึ่งกดไว้แล้วก็ข้างหนึ่ง อ่า ต้องมีผู้ช่วยนะครับ อันนี้อาจสิบ่เป็นวงรีปานใดนะครับ กดไว้สองข้างนะครับ แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งครับ เอาดินสอลากขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ลากลงข้างล่างนะครับ ก็สิได้รูปวงรีนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการสร้าง อ่า วงกลมนะครับ กับวงรี สำหรับมื้อนี้ก็ขอถ่ายทอดวิชาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับก็มาต่อในเรื่องของการหาผลลบของเอกนามนะครับ ซึ่งผลลบของเอกนามนี้ลักษณะการหาก็จะคล้ายๆกับการบวกนะครับ ก็คือนักเรียนสามารถนำตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรนะครับ หรือตัวเลขนะครับที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรมาลบกันนะครับ คูณอยู่กับในส่วนของตัวแปรนะครับ ที่อยู่ในรูปการคูณครับ ซึ่งเอกนามที่ไม่คล้ายกันจะไม่สามารถนำมาลบกันได้นะครับ อย่างเช่น สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ในส่วนนี้ลบไม่ได้นะครับ เพราะว่า สองตัวนี้นะครับ ตัวตัวหน้านะครับ x ยกกำลังหนึ่ง ตัวหลัง x ยกกำลังสองซึ่ง ไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันนะครับไม่สามารถนำมาลบ กันได้นะครับ ก็นักเรียนก็อย่าจำ สับสนกันนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างการลบ ในตัวอย่างที่สี่นะครับ จงหาผลลบของ สาม เอ็กซ์ ยกกำลัง สอง y ลบด้วย ห้า เอ็กซ์ ยกกำลัง สอง y ข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับสังเกต ตัว หน้าและตัวที่สองนะครับ เป็นตัวแปรหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ตัวเลขนะครับหรือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรนะครับ ข้อนี้นักเรียนก็สามารถถอดตัวร่วมนะครับซึ่งก็คือตัวแปรนะครับออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเหลือสามลบกับห้านะครับ ซึ่งสามลบห้าก็จะได้ติดลบสองนะครับ ก็เหมือนกับเรา เป็นหนี้ชาวบ้านเขาอยู่ ห้าบาทนะครับแล้วก็ ใช้หนี้ไปแค่สามบาทก็จะเหลือ ติดลบสองบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็จะได้คำตอบก็คือลบ สอง x ยกกำลัง สอง y นั่นเองนะครับ ก็คงจะยกตัวอย่าง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบเรื่องนะครับสำหรับ การบวกและก็การลบ ของเอกนามนะครับ ซึ่งครูก็จะมี ใบงานให้ทำนะครับให้นักเรียนได้ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็มีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะครับ ข้อนี้มีคะแนนให้ด้วยนะครับละ หนึ่งคะแนนนะครับ ใบงานนะครับ ทั้งสองเรื่องนะครับทั้งการบวกและการลบนามนะครับ ก็สำหรับใบงานนะครับครูก็จะ ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็นักเรียนสามารถเข้าไปโหลดนะครับ เพื่อศึกษาแล้วก็ลองมาฝึกทำได้เลยนะครับ ครับสำหรับ ในเนื้อหา ของเรื่องการบวกและการลบเอกนามก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้สัปดาห์ถัดไปนะครับ ครูจะเฉลยนะครับ ให้นักเรียนได้ ตรวจสอบนะครับ ว่านักเรียนได้ ไปลองทำแล้วนักเรียนทำถูกหรือไม่นะครับก็เราจะมาเฉลยพร้อมกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ครับก็สำหรับนักเรียนคนไหนที่พลาดนะครับในการติดตามนะครับก็ย้อนกลับไปดูที่ คลิปที่ช่องครูได้เลยนะครับที่ช่อง apiyoyo Casper นะครับเป็นช่อง YouTube ของครูนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ครูก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็สวัสดีครับ
นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเป้า
เป็นไงวันนี้เราเซ็ตผมเท่เปล่า
สวีดัต
สวัสดี
สบายดีไหม
สบายดีไหม
มั่วซั่ว แค่คำผวนง่ายๆลูกก็ทำไม่ได้จะไปทำมาหากินอะไรคะ จะไม่มีใครทักเลยมั้ง
ใส่ชุดเป็นงานบวชมาเลย
นายเจแปนเธอหยอกครูนะ ชุดวันนี้สีม่วงจ้วงซับ
อุ้ย
เฮ้ยมาใหม่
มาใหม่มาใหม่
เออสีม่วงจ้วงซับ
สีม่วงจ้วงซับอารมณ์ดีตั้งแต่ต้นชั่วโมงวันนี้ ครูขออนุญาตสอนวิชาคณิตศาสตร์
โอ้
โหคือโหคือ
ก็คือดี
ครูจะสอนคณิตศาสตร์แบบง่ายๆบวก
บวก
ลบ
ลบ
คูณ
คูณ
หาร
หาร
บวกลบคูณหาร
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 ง่ายไหม
ง่าย
สบายใจไหม
สบายใจครับ
ครูจะให้ทุกคนทำโจทย์บนกระดาน ถ้าทำได้ทำเสร็จมาส่งที่โต๊ะครู พร้อม หนึ่งบวกหนึ่ง
สอง
สองบวกสอง
สี่
สี่คูณสี่
สี่สี่สิบหก
อ่าตอบค่ะ
โห ครูครับ
อะไร
ทำโจทย์นี้จริงๆเหรอครับเนี่ย
ก็ทำโจทย์นี้เมื่อกี้พวกเธอตอบเป็นช็อตๆๆๆพร้อมกันเลย
แต่ครูคะ
ไม่ ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นทำเสร็จปุ๊บก็มาวางไว้ที่โต๊ะเดี๋ยวครูกลับมาตรวจ
เอาครูไปไหนอะ
ครูปวด
โอ้โหแล้วใครจะทำได้อะโจทย์ยากขนาดเนี้ย
เออให้แบบฝึกหัดเนี่ยทำเป็นกับปริญญาตรีแย่กันตายใครจะไปทำได้
เออเนี่ยปวดมองเลยเนี่ยเออเนี่ย
เอาไงดีอะพวกเรา
เอางี้ไหม มั่วเลย
เฮ้ย
มั่วเลย
มั่วเลยเหรอ
ต้องมั่วดิ
เฮ้ย
เฮ้ย อยากมั่วมานานแล้ว
พวกมึงสี่คนน่ากลัวมาก
เฮ้ยนี่มันห้องเรียนนะเว้ย
ลองไปก่อนอะพอไหม
พอ
ตรวจมาสี่สาห้าเล่มสี่สาห้าคน ผิดหมด ถูกอยู่คนเดียวคือพลอยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
มันจะเยอะทำไม
ครูค่ะก็ก็มันยากอะครู มัน ยาก
ใช่ครับครูตอนสอนนะครูสอนโจทย์ง่ายพอออกโจทย์จริงอะครูออกโจทย์ยาก
จริงค่ะ
ใช่ค่ะถ้าครูอยากให้หนูทำโจทย์ยากๆครูก็ควรให้โจทย์ยากๆกับหนูนะคะ
เออ แค่นี้ก็นึกไม่ได้งั้นครูจะสอนพวกเธอแบบยากๆแล้วให้พวกเธอทำแบบฝึกหัดแบบยากๆโอเคไหม
นี่ค่ะ
โอเคครับ
เอาโจทย์นี้แล้วกัน
เออ
เรียบร้อยละ ถ้าบอกกันแต่เนิ่นๆครูก็จะสอนแบบนี้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแบบนี้ จากหัวใจยืดอกค่ะ ยิ้มให้กว้าง ทุกๆคนคะแบบฝึกหัดที่ส่งมา ถูกยกห้องเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะเอาสมุดทุกคนไปให้ผอ.ชมว่าทุกคนเก่งจริงๆ เอางี้เอางี้ในขณะที่ครูจะเดินออกไปอ่ะให้พูดคำว่าเก่งจริงๆสามครั้งติดดังๆหนึ่งสองไป
เก่งจริงจริงเก่งจริงจริงเก่งจริงจริง
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยอะ
พลอย ขอบคุณแกมากนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอบคุณหรอกแกเรื่องแค่นี้
พลอยเธอนี่คือความหวังของหมู่บ้านห้องเราเลย
จริงพูดเกินไป แต่ อย่าลืมเรื่องที่เรา ตกลงกันไว้นะ
นี่นี่นี่ อันนี้นะอันนี้ของเรานี่ที่เป็นค่าที่พลอยอะ ทำการบ้านให้เราเมื่อกี้
นี่แกก็เขียนให้ฉันด้วยขอบคุณมากเลยนะ
เลยเลยนะครับ
จ้าจ้า พ่อพลอยไม่ได้ จ้า นั่นพี่
รวยจัง
เต็มมือเลยนี่ ฉันว่าพวกแกเนี่ย ต้องมาโรงเรียนพิเศษกับฉันแล้วล่ะ
โรงเรียนพิเศษ
เออไม่ไม่แพง สี่พัน
เอาจริงๆนิสัยมึงเหมือนครูขึ้นทุกวันเลยนะ